ว้าว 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 อืม อืมเลิก หน่อยสิดูใกล้ๆหน่อยสิ สวยจัง ว้าว อือหืออือหือว้าว โอ้ <laughs> เออ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สดลุงเชาวน์ฟาร์มครับฟาร์มที่เลี้ยงวัวบราหมันนะครับแล้วก็มีทั้งเอ่อเป็นวัวขุนด้วยนะครับแล้วก็มีสายเนื้อด้วยแต่วันนี้ต้องพามาชมครับกับฝูงบราหมันเลือดร้อยที่ พร้อมทุกท่านนะครับนะฮะรับชมและเลือกคัดสรรได้ตัวท่านเองครับ สนใจนะครับติดต่อที่ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง ห้า สาม สาม สองครับกับพันธุกรรมที่เรา ทุ่มทุนสร้างครับมาห้าสิบกว่าปีทุกท่านไม่ได้รับไปในพันธุกรรมราคาหลักหมื่นหลักแสนนะ ราคาหลักร้อยล้านอย่างแน่นอนครับเพราะเราไม่เคยหยุดที่จะเติมเรื่องของพันธุกรรมเลยครับตัวแรกครับฮะจะเป็นบราหมันเลือดร้อยสีแดงครับชื่อเจ้าเสน่ห์จันทร์ครับเบอร์เจ็ดสิบสี่ครับตัวนี้เป็นวัวไซส์อายุที่ดีงามมากครับเพราะว่าประมาณสักเดือนเดือนสองเดือนนี่ครับก็จะผสมได้แล้วนะสำหรับเจ้าเสน่ห์จันทร์เบอร์สี่สิบเจ็ดเอ้ยโทษทีเบอร์เจ็ดสิบสี่นะครับ นะฮะเบอร์เจ็ดสิบสี่เป็นลูก Head of Ford หกศูนย์สี่ครับโบ๊ทนะครับเป็นวัวแดงโบ๊ทโบ๊ทโครงสร้างใหญ่ๆนะฮะสำหรับเจ้าเสน่ห์จันทร์นะ หลังจะ กว้างๆหน่อยลำตัวจะยาวๆนะครับลำตัวจะยาวๆก็เชื่อว่าเป็นวัวสเปคของใครหลายๆคนที่เอ่อชอบวัวโครงสร้างใหญ่แล้วก็เป็นวัวที่อายุดีนะครับเครื่องโบ๊ทนะครับดีงามเลยเส้นใต้ท้องสวยมากเป็นวัวสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยๆหนึ่งตัวครับนะฮะในแคตตาล็อกที่ทุกท่านจะได้เข้ามาชมนะครับนะฮะกับ น้องเสน่ห์จันทร์เบอร์ เจ็ดสิบสี่นะครับแล้วก็ไปกันต่อเลยครับไม่รอครับมาเจอกับ มาลูกเจ้าไลแมน คิว หนึ่งแปด ครับตัวนี้ชื่อน้องคอหมูย่างกับอายุไซส์หนึ่งขวบครับ คอหมูย่างเป็นวัวที่มาเกินคาดเกินอายุไปมากครับเนี่ยฮะด้วยความบวมจากด้านข้างนะครับความหนานะฮะของช่วงก้นและดูแข้งขาที่ค่อนข้างจะโมโหลานนะครับมีความสูงมีความยาวนะฮะคอหมูย่างเบอร์หนึ่งเจ็ดนะครับเนี่ยสังเกตที่แผ่นหลังครับ สวยมากครับนะฮะเส้นใต้ท้องดีนะฮะกับวัวไซส์หนึ่งขวบครับ นี่เลยครับลูกเจ้าไลแมน คิว หนึ่งแปด นะครับเม็ดสีนะครับครบเครื่องโบ๊ทแม่เป็นแม่นอกนำเข้าจากต่างประเทศนะฮะรับมาต่อเลยครับเบอร์ยี่สิบสองครับตัวนี้เป็นลูกเจ้าไลแมนหนึ่งตัวครับแต่เป็นวัวที่ยาวมากมายเลยนะตัวนี้ชื่อน้องวาเลนติน่านะครับแข้งขาใหญ่โตนะครับเม็ดสีนะครับแดงเนียนๆนะฮะมีความหนามีความยาวนะครับแล้วก็มีฮอร์โมนความเป็นเพศเมียค่อนข้างจะสูงเลยแหละนะครับสูงมากๆเลยสำหรับน้องวาเลนติน่าเบอร์ยี่สิบสองนะครับนี่เครื่องโบ๊ทครบหูเป็นไงขีดดำนะฮะเม็ดสีแดงเนี่ยทั้งตัวพื้นฐานอย่างที่บอกครับมันเป็นวัวเหล่าแดงทั้งสายแม่เป็นแม่นอกนะครับพ่อก็วัวแดงทั้งสายแม่นี่ยิ่งสบายใจได้เลยเป็นวัวแดงทั้งสายเพราะนั้น เวลาทุกท่านได้ไปรุ่นเจนสองเจนสามไม่มีวัวเท้าไขว้เนี่ยโอกาสที่มันจะกลายออกมาเนี่ยค่อนข้างจะยากมากๆครับในรุ่นต่อๆไปแล้วเพิ่งใส่อายุหนึ่งขวบกับวาเลนติน่าแบบนี้นะอ๋อหนังเนี่ย ยับย่นย่นเลยนะครับนี่คือวาเลนติน่าเบอร์ยี่สิบสองนะครับนะ ป้าป้าค่อนข้างจะไปไวหน่อยนะเพราะว่ามีให้เลือกให้ชมเยอะครับ มีให้เลือกให้ชมเยอะกับวัวอายุกำลังดีๆเลยมากันต่อครับนะฮะเมื่อกี้วาเลนติน่าก็มาที่เลเกล่าครับนะฮะน้องเลเกล่าเบอร์ยี่สิบสี่ไอ้โทษทีเบอร์ยี่สิบสามครับอายุไซส์หนึ่งขวบกันเป็นลูกเจ้าสตอรี่ครับสายพันธุ์ที่ไม่มีเขานะฮะพ่อเป็นเจ้าสตอรี่ระดับ พี พี ก็คือวัวไม่มีเขาแบบเลือดร้อยนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นเอ่อเจ้าเอ่อลีเกล่าตัวนี้ก็จะเป็นวัว พีโพนั่นเองนะครับแต่เป็นโพหนึ่งตัวเลยนะเต็มๆเลยกับพลังมัดกล้ามที่เนื้อเยอะมากถ้าเปรียบเทียบในวัวรุ่นอายุเดียวกันนะครับเจ้าเอ่อลีเกล่าตัวนี้นะฮะเป็นวัวที่เนื้อเยอะแล้วก็เม็ดสีแบบงามมากครับงามจริงๆนะเป็นวัวที่หนาค่อนข้างจะใช้คำว่าเบอร์หนึ่งได้เลยนะครับสำหรับความหนานะลีเกล่าเป็นวัวที่เอ่อค่อนข้างจะน่ารักนะครับแล้วก็จูงเล่นได้นะครับลีเกล่าเลขประจำตัวเบอร์ยี่สิบสามนะแม่เป็นแม่นอกนำเข้าจากต่างประเทศเช่นเดียวกันนะครับกินง่ายอยู่ง่ายครับนะฮะกินเนี่ยตำพึงตัดหญ้าจากแถวๆนี้มาให้กินเล่นๆนะครับก็กินได้ปกติของเขานะและดูความยับย่นครับ นะเป็นเพศเมียหนึ่งตัวที่น่าสนใจน่าติดตามนะครับกับความยับย่นแบบนี้นะฮะเจ้าลีเกล่าเบอร์ยี่สิบสามนะครับอ่ะแล้วก็มากันต่อครับกับน้องลูน่านะฮะน้องลูน่าลูน่าตัวนี้เบอร์สามสิบเก้านะครับเป็นน้องสุดท้องของคอกนี้แม่เป็นแม่นอกนะครับเช่นเดียวกัน พ่อเป็นเจ้าไลแมน คิว หนึ่งแปด อายุน้อยสุดตัวนี้อายุสักประมาณสิบเดือนนะครับนะครับประมาณสิบเดือนจะเข้าสิบเอ็ดเดือนนะฮะตามเอ็กซ์เพเลยครับพ่อเป็นวัวคงเป็นวัวที่จ่ายลูกกระดูกดีนะครับแล้วก็หลังแข็งแรงนี่ครับแล้วก็ดูขี้องขี้อ้อนมากๆนะครับขี้อ้อนมากๆน้องลูน่านะครับนะฮะแสดงความอวบมาได้ตั้งแต่อายุประมาณสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนยังไม่ทันเข้าขวบเลยนะก็สามารถแสดงออกเรื่องของเอ่อพลังมัดกล้ามความหนาออกมาได้ดีนะครับดียิ่งเลยแหละนะมีความสูงนะครับได้ระดับเดียวกับพี่ไซส์หนึ่งขวบได้เพราะนั้น น้องลูน่าก็เลยได้ขึ้นมายืนนะครับนะฮะอยู่ในคอกที่สามารถจะให้ทุกท่านได้รับชมได้อย่างเต็มตาแล้วเต็มอิ่มแล้วนะครับนะฮะกำลังมัดกล้ามที่ออกมาโหดโหดนะครับแล้วก็จูงเล่นได้นะครับสำหรับน้องลูน่านะฮะนี่เลย เม็ดสีดีนะครับกระแทกต่อกี่รุ่นกี่รุ่นนะครับก็จะออกแดงเนียนแบบนี้สำหรับเอ่อวัวที่เป็นเหล่าแดงให้ดูหัวนมงามงามครับ นี่ฮะลูน่าเบอร์สามสิบเก้านะครับงามมากๆเลยนะอ่ะเดี๋ยวไปกันต่อครับ โน่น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  โน่น น้องดันขึ้นมาใหม่อยู่โน่นนะครับอยู่โน่น ไปเดี๋ยวไปดูกัน ชื่อน้องเทสลาครับ นะฮะเทสลานะไม่ใช่เทสลานะชื่อเทสลามันเป็น T H S นะ ไอ T H A เทเซล่านะครับ นอนอยู่โน่นนอนอยู่โน่นนอนอยู่นั่นนะตัวใหม่ล่าสุดครับ เดี๋ยวพาไปชมนี่ ว้าว อยู่กับแก๊งวีพีก็ได้นะครับนะฮะเบอร์สิบสี่เนี่ยอายุประมาณสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนนะครับนี่นอนอยู่ จริงๆแม่ก็เป็นแม่แดงพ่อเนี่ยนะครับนะฮะพ่อเป็นเจ้าสตอรี่เพราะนั้นเอ่อแม่แดงแบบเขาเรียกอะไรอะแม่แดงแบบครีมครีมนะครับแดงครีมครีมเดี๋ยวตั้มให้ดูเนื้อตัวนะเป็นยังไงนี่ ตัวนี้ไซส์อายุประมาณสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนนะครับ เบอร์สิบสี่น้องเทเซล่านะฮะ นี่เป็นไงครับ น้องใหม่ครับนะฮะเป็นวัวตั้มใช้คำว่าถ้าดูตามเม็ดสีตั้มให้เป็นวัวโบ๊ทที่ระดับเข้มมากๆเลยนะ เป็นลูกเจ้าสตอรี่นะครับลูกเจ้าสตอรี่แม่เป็นสัตว์แม่เป็นครีมครีมนะครับ เอ่อแดงอาจจะไม่เนียนทั้งตัวนะครับตั้มเลยให้จับมาอยู่ในกลุ่มโรสนะแล้วก็เป็นวัวโบ๊ทแบบนี้เลย เห็นไหมครับนี่เลยแบบนี้เลยสามารถมายืนอยู่กับพวกพี่ที่อายุหนึ่งขวบได้แบบสบายๆเลยนะนะครับน้องเทเรซ่าตัวนี้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยฮะ น้องใหม่เลยครับกิ๊บเลยมาใหม่กิ๊บกิ๊บเลยน้องเทเรซ่า เนี่ยฮะยืนดูแนวสันหลังแต่ตั้มจะให้ดูบวกกับเรื่องของความหนาแบบนี้ เป็นไงครับ แนวหางจรดดีมากครับนะฮะ เป็นไงแบบสไตล์ฮุสตันเลยนะแนวโคนหางเนี่ยสไตล์ฮุสตันเลยก็คือเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ามาแล้วจรดแบบไม่มีหักเป็นสไตล์ฮุสตันแบบสวยๆเลยนะครับ นะกับน้องเทเรซ่าวันนี้นะครับเนี่ยดู จูงได้นะครับเอาไปเดินสนามได้แบบสบายๆเลยเพราะว่าน้องค่อนข้างจะมาด้วย ใครอะไรไม่ประหยัดเนื้อไม่ประหยัดตัวปล่อยเนื้อปล่อยตัวมาแบบเต็มที่เลยถ้าเป็นผู้หญิงไม่ได้นะแต่สำหรับวัวการปล่อยเนื้อปล่อยตัวออกมาเนี่ยนะครับนะฮะไม่มีการหยุดยั้งของพลังมัดกล้ามเนื้อเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีนะครับนี่คือน้องเทเรซ่าน้องใหม่ล่าสุดเลยนะครับนะฮะประมาณเลือดร้อยนะครับนี่นะฮะแล้วก็มากันต่อครับนี่นี่ตัวนี้ตัวนี้เบอร์หกนะครับชื่อเจ้าวุ้นเส้นนะครับนะฮะน้องวุ้นเส้นเบอร์หกทับหกเจ็ดนะครับอายุไซส์ประมาณหนึ่งขวบนะครับเป็นลูกเจ้ามิลเลียนนะฮะเป็นหลานเจ้าฮาเล่เป็นวัวที่ต้องบอกแล้วว่ากลมกล่อมเรื่องของพลังอวบนะฮะพลังอันมากๆสำหรับเจ้าวุ้นเส้นเบอร์หกทับหกเจ็ดนะครับเห็นไหมฮะเรื่องของความอวบอันเนี่ยต้องยกให้เขาเลยสำหรับเจ้าวุ้นเส้นนะแบบนี้เลยนี่เป็นไง เป็นไงครับมาเยอะไหมเยอะมากมายเลยใช่ไหมนี่ครับวุ้นเส้นเป็นเพศเมียตัวหนึ่งเลยครับที่ ไม่รู้พ่อส่งไหนบ้างหนาไอ้ลูกมิลเลียนใครมีน้ำเชื้อมิลเลียนนะใครอยากได้เรื่องของเนื้อตัวนะครับมากๆแนะนำเลยว่าผสมเข้าไปเลยครับเนี่ยลูกออกมาอบอบทุกตัวเลยอ่ะมากันต่อครับ กับเบอร์เบอร์หนึ่งแปดครับนะฮะเบอร์หนึ่งแปดตัวนี้เป็นลูกของบาร์แคชนะครับที่โบทโบทต้องมีลูกบาร์แคชสองตัวนะมีเบอร์แปดสิบสามนะครับตัวหนึ่งไม่โบทนะครับนะฮะแข้งขาดีเหลี่ยมตัวดีโครงสร้างไม่ประหยัดเลยนะครับมาแบบเต็มเต็มข้อเต็มเม็ดเต็มหน่วยเหมือนกันนะฮะนี่คือเบอร์สิบสามเป็นลูกบาร์แคชนะครับสามสามหกนะเหมือนกับเบอร์หนึ่งแปดนะครับเป็นลูกบาร์แคชด้วยกันทั้งคู่นี่คู่นี้ เป็นลูกบาร์แคชด้วยกันทั้งคู่เพราะฉะนั้น เป็นวัวไซส์หนึ่งขวบประมาณขวบนิดๆนะครับใหญ่อ่ะดูดูแล้วดูดูดูแสบไหม นะเจ้าเจ้าเจ้าเทเซล่าเป็นไงแสบไหมเอ้ยเจ้าไอ เทเซล่าเทเลซ่าโอ้ติดนิดเดียวนะครับน้องเทเลซ่านะฮะนี่แบบนี้ บวบสวยนะครับสวยงามเลยนะฮะสวยงามมากๆกับไซส์อายุมาสิบเดือนนี่ครับเบอร์เอ่อสี่สิบสี่นะในใบเพชรนะครับเป็นวัวแดงนะใบใบเพชรเป็นวัวแดงแต่ตามเม็ดสีเนี่ยตั้มให้เป็นโบ๊ทนะตามเม็ดสีตั้มให้เป็นโบ๊ทอย่างที่บอกครับว่าถ้าเอ่อในเหล่าเนี่ยตัวเนี้ยในเหล่าเนี่ยมีสายวินเชสเตอร์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีการไกลๆหน่อยๆนะฮะวินเชสเตอร์นะครับในสำหรับท่านที่ไม่เคยมีสายเลือดวินเชสเตอร์นะก็ต้องพอรู้เออเขาเรียกอะไรพอสังเขปว่าจริงๆอ่ะในนั้นอ่ะมันจะมีวัวเทาอยู่ในอยู่ในสายด้วยนะครับสำหรับวินเชสเตอร์แต่วินเชสเตอร์เนี่ยมันขึ้นชื่อแล้วครับเรื่องความเด่นของพลังน้ำนมที่สูงๆนะตัวนี้เช่นเดียวกันนะครับเจ้าเทเรซ่าก็ไม่ต้องขุดเขานะครับไม่ต้องขุดเขาเพราะว่าเป็นลูกเจ้าสตอรี่เนี่ยไม่เคยโดนขุดเขานะ นะครับกับไซส์สิบขวบอ่ะนี่เลยดูบาร์แคชตัวนี้นะครับเบอร์หนึ่งแปดนะครับที่โบ๊ทและสูงใหญ่มากตอนนี้ไซส์ประมาณสิบสี่เดือนนะนะครับไซส์ประมาณสิบสี่เดือนโดยประมาณนะครับโดยประมาณนะฮะก็คือเป็นไซส์ประมาณสักขวบหนึ่งกับประมาณเลือดร้อยแบบนี้แล้วก็อ่ะแล้วตั้มพามาชมกับความหลากหลายความนิ่งที่เราสามารถจับต้องได้สำหรับนักบีดทั้งหลายในการเลือกนะครับใช้พ่อพันธุ์หนึ่งตัวควรจะต้องดูจากอะไรบ้างอ่ะมาดูฝูงนี้นี่ครับ ข้างๆนี้คือฝูงเพศเมียนะครับลูกเจ้าเจนนิ่งทั้งหมดเลยนะครับไซส์อายุตั้งแต่ห้าเดือนจนถึงหกเดือนนะครับไซส์ตั้งแต่ห้าเดือนจนถึงหกเดือน อันนี้ต้องมาให้ชมไม่เฉยนะเอามาให้ชมไม่เฉยไม่ได้เอามาแบ่งนะแต่เอามาให้ชมนะครับในการ ศึกษาเรื่องของที่ตั้มบอกว่าความหลากหลายทางพันธุกรรมนะครับจากแม่ที่หลากหลายจากพ่อหนึ่งตัวนะฮะแล้วเราจะเลือกใช้วัวยังไงว่าเอาดึงจุดเด่นรหัสลับจากพ่อตัวนั้นนะเอามาใช้นะครับเนี่ยฮะสังเกตไหมครับนะฮะความหนาความยาวกกหางนะครับความสูงแล้วก็ตัวกีบนะครับของลูกเจ้าเจนนิ่งทุกตัวนะครับนะฮะเด่นเด่นพอๆกับที่ตั้ม โดนความต้องการถูกใจมากๆนี่เกิดจากแม่นี่มีกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแม่ทั้งหมดเจ็ดตัวเนี่ยครับ ให้จ่ายลูกเข้ามานะครับ โหดมากเหมือนกันมากนะครับแต่ลูกมาโหดมากสำหรับเอ่อ คุณพ่อเจนนิ่งนะฮะที่จ่ายลูกสาวมาแบบโหไม่บรรยะบรรยังจริงๆยาวมากเนื้อตัวหนาๆลำตัวดีๆนะครับนะฮะแล้ว ไอ้เจ้าเจนนิ่งเนี่ยนะจ่ายลูกวัวที่เป็นเพศเมียเก่งมากครับนะฮะเก่งมากๆต้องพาเขาดูฝั่งนู้นนะถ้าถ้าจะได้แบบอาจจะได้เห็นลำตัวที่งามมากกว่านี้นอกจากแนวสันหลังเมื่อกี้เราเห็นแนวสันหลังแล้วนะ อ่ะดูนี่ นี่ครับ นี่คือลูกเจ้าเจนนิ่งนะฮะที่ตั้มบอกแล้วมันคือความกลมกลืนนะครับจากหลายๆแม่นะครับเรามีหลากหลายตัวอย่างนะฮะที่ทำให้เขาเป็นวัวที่ตั้มสามารถจะยืมนะครับยีนเด่นจากตัวพ่อมาบรรจงใส่และออกผลงานได้แบบนี้เนี่ยแบบนี้นี่นี่ และแก๊งนี้อารมณ์เชื่องมากพร้อมที่จะสนุกให้จุงเล่นนะครับในทุกๆตัวเลย อ่ะดูดิ ยืนแบบอยู่กึกเลยอยู่กึกทุกตัวนะครับ ปึ๊บนี่เป็นไง ปึ๊กพร้อมพร้อมเดินสนามทุกตัวนะครับสูงใหญ่โอ้ดูดูความอิจฉา เห็นโดนจุงจุงบ้างเป็นเพศเมียทั้งหมดเลยนะครับเป็นเพศเมียทั้งหมดเลยลูกเจ้าเจนนี่ชื่อคงจำได้ไม่หมดนะสำหรับทั้งทั้งเอ่อ สาวน้อยทั้งเจ็ดนะครับนะฮะสาวน้อยทั้งเจ็ดคงจำชื่อได้ไม่หมดนะสาวน้อยทั้งเจ็ดเพราะฉะนั้นท่านที่มานะครับมาเที่ยวมาเยี่ยมนะครับนะฮะที่ลุงเชาวฟาร์มแน่นอนครับทุกท่านจะได้พบกับเอ่อเหล่าความนิ่งนะฮะจากพ่อที่ชื่อว่าเจ้าเจนนิ่งฝูงแบบนี้เลยใหญ่ๆเลยนะครับให้ชมกันนะฮะ อย่างที่ตั้มบอกแล้วครับว่าเราเลือกพ่อพันธุ์มาในราคาที่สูงครับ เราเลือกใช้เองเอามาทำเองนะครับและเราสามารถบอกข้อดีข้อด้อยของพ่อนั้นได้ด้วยเช่นเดียวกันแต่ตอนนี้ชื่นใจมากครับกับพ่อนี้นะฮะก็ดูบรรดาลูกๆที่ออกมาครับ โอ้โห ไซส์ห้าเดือนหกเดือนบวมกันแบบนี้ ยาวๆกันแบบนี้แล้วก็มีความหนาชื่นใจมากครับนี่เลยฮะไม่แปลกใจครับว่าทำไมที่ฮัตเจนเขาถึงเก็บลูกที่เป็นเอ่อพ่อเดียวกับไอกิทั้งหมดเลยนะครับไอกิก็คือพ่อของเจนนี่อีกทีหนึ่งครับนะฮะในรุ่นเจนนี่เขาเพศเมียไม่มีเอามาขายนะสำหรับเพศเมียมีแต่เพศผู้ตั้มก็ ไปเอาไอ้เจ้าเจนนี่ออกมาจากในแค่อะไร ในในเออของฮัตจินเข้ามาได้นะครับและนี่คือลูกเหล่าไอกิทั้งหมดเลยนี่ครับ นี่เลยฮะมีความสำคัญมากนะนะครับมีความสำคัญมากกับการบีดวัวฝูงกับพ่อเอ่อที่เราคัดสรรมาแล้วแล้วก็สามารถพิสูจน์ตัวเองได้จาก หลากหลายตัวอย่างจากแม่หลายๆตัวนะครับให้เหมือนกับพ่อเขามากที่สุดนะฮะท่านใดสนใจนะครับนะฮะในส่วนของ บะมันเทานะครับหรือบะมันแดงก็ติดต่อที่ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สอง หนึ่งและห้า สาม เอ่อ ห้า สาม สาม สองนะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง ห้า สาม สาม สองครับวันนี้ผมขอลาก่อนแล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอเดิมบางนางบวชลุงเชาวฟาร์มยินดีต้อนรับครับ สวัสดีครับผม